ด่านแฮดดอนฟิล ตรอกลำคิน ด่านของเจ้าไมเคิลเมเยอร์มาดูซิว่าจะเจอ โอ้ ไม่ได้เจอไมเคิลเมเยอร์แต่เจอเฟรดดี้คูเกอร์อย่างนั้นเหรอ ใช่ป่ะเฟรดดี้ป่ะเฟรดดี้แหละ เฟรดดี้แหละมันจะทำให้เราเข้าฝันขนาดนี้ โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Road to Rank หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Dead by Daylight Mobile กับเจ้า Freddy Krueger หรือเจ้า ฆาตกรความฝัน โอเค เราต้องรอตรงนี้อีกหนึ่งนาทีครึ่งกว่าจะปั่นไฟได้ แต่ว่าถ้าเกิดให้เอา safe safe ก็มาอยู่ที่เครื่องนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะเอาว่าแต่ข้างล่างเมื่อกี้ตัวอะไรวะ เฟรดดี้อะเปล่า เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรอยู่ข้างล่างด้วยอ๋อ ไม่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนดูซิ แล้ว เราก็อยู่ตรงนี้กันสามคนเลย แต่ปั่นได้แค่สองตัว แต่ปั่นได้แค่สองคนเองนะเพื่อน ฉันขอจองตรงนี้เนอะ โอ้ยนาฬิกาปลุกกูอยู่นู่นเลย เอาไงดีวะเนี่ย อยู่นิ่งๆไปสักแป๊บละกันไม่มีคนจุกด้วย ตรงนี้ก็อยู่กับเมกโทมัสแล้วก็เนียนะครับ เพื่อนเราน่าจะจุกอยู่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเราอยู่ตรงนี้นานๆเดี๋ยวอีกาขึ้นนะเพื่อน เราอยู่ตรงนี้นานๆเดี๋ยวอีกาขึ้นนะเพื่อนเอาไง อ่ามีคนอีกาขึ้นเรียบร้อยใครวะเนี่ยอ่าชิบหายแล้วอีกาขึ้นกูเอง เฮ้ยฉันอุตส่าห์เดินไปเดินมาแล้วนะขึ้นกูได้ยังไงฮัลโหล ออกไป ออกไปจากกู โอเคเครื่องหายล็อกแล้วครับ ดูจากที่เพื่อนเราปั่นไฟได้เนาะ ไม่ต้องมาขึ้นกูเลย อ่า โอ้โหฉันเริ่มหลอนกับเสียงซาวเพลงมันมากเลย อยู่ไหนอ่ะ เรียบร้อย โอเคเลย โอเคเลย อ่าผีมาหากูแล้ว ปั่นไฟแตะทีคุณรู้เรื่องเลยโอ้เรียบร้อย ปายากไปก่อน แย่แล้ว แย่แล้ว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 เปไปก่อน What the fuck? เดี๋ยวกูเดินวนมาข้างหลังมึงแล้วมึงตีโดนกูได้ไงผี ผี มึงปิงเท่าไหร่บอกกูมาเดี๋ยวนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนทีหนึ่งเพื่อนเพื่อนทีหนึ่งกูหลุดเพื่อนเพื่อน เรียบร้อยโอ้โห มึงปิงเท่าไหร่มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะผี และผีแม่งเฝ้าจริงไง และผีแม่งเฝ้าเลยไง ไอ้ห่านรัก ไม่ได้ด่านะเมื่อกี้ผมบอกว่าห่านนะ โอเคเลย ขอหาที่ฉีกโซนแป๊บหนึ่ง ว้ายมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ยังไม่อยู่กู ไม่เคยมีโทเทมแถวนี้ ผมรู้แค่ว่ามีโทเทมแถวนี้แต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ สวย เฮ้ยเดี๋ยวปลุกเอโรตี้ก่อนได้ปะปลุกก่อน ปลุกก่อนมันจะได้ฮิวเราได้ไวขึ้น โอเคฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยเพื่อน ผีตัวนี้มันปิงมากๆ <laughs> ผีตัวนี้มันปิงมากๆฉันไม่อยากเสี่ยงเล่นกับมันเลยอะ มันน่ากลัวมากและผีตัวนี้มันเล่นแบบโซนเครื่องด้วยครับมันไม่ใช่โซนเครื่องมันโซนคนโดนแขวนนะ ที่ไม่ค่อยชอบอะ แค่นั้นเลยอะ เดี๋ยววิ่งหาโทเทมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะแล้วมันอยู่ โคตรเกลียดซาวเลยอะ เนี่ยวิ่งอยู่แถวนี้ อ๋อโอเคเลยมันอยู่กับเนี่ย เคเลย เคเลย ผีเล่นโซนงี้ทำไงดีเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วมันแขวนนี่เลยไง เจอผมแน่นอนครับจังหวะนี้ เพื่อนมีวงศาคณาญาติ ว้ายเจอกว่า ไม่เจอโอเคอ้าวเชี่ยเจอจริงด้วย เฟดดี้ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายวางหลุมหรือสายอะไรนะ แต่ที่รู้ๆคือไม่ค่อยอยากจะไปเจอมันเท่าไหร่เลยว่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้น่าจะ safe อยู่ โอ้ยแล้วโจทย์ดังอีกเจริญเลย ข้อดีข้อเสียของโทรศัพท์กับแท็บเล็ตนะครับข้อดีของโทรศัพท์คือ ไอ้เรื่องตัวโปรแกรมอัดหน้าจอของผมเนอะมันจะค่อนข้างจะมีปัญหาน้อยกว่าแท็บเล็ตเนาะแต่ว่า ข้อ เสียของโทรศัพท์เนี่ยคือ กระตุกง่ายแถม โอ้ my god คือกระตุกง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ไอ้พวกปุ่มอะไรพวกนี้มันจะเล็กทำให้เรากดค่อนข้างยากนะครับ มา กระทืบเครื่อง อ่าไม้แตกไม่ใช่ไม้แตกไม้ปลอม อ่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วเจอเฟดดี้สายไม้ปลอมงี้กูเล่นยากนะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ตีดักไม้เลยนี่หว่า อันนี้มันสายผีตีดักไม้อะ แล้วมีโทเทมตรงนู้นเห็นละ วิ่งฉีกไปตรงนั้นได้ปะ ทันไหมเนี่ย จากก่อน ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม อืม จังหวะแรกตีติดปิงจังหวะนี้เอาอะไรดีครับพี่ เบอร์ฉันจะยังไม่ได้ใช้เลย ผีมันอยู่นี่เพื่อนผีมันอยู่นี่ผีมันอยู่นี่ มันไป สร้างแท่นไม้ปลอมอีกแล้ว โอเคขอบคุณครับเอโรตี้ ไปไปก่อน แล้วมันซ้ำกูเลยเหรอ ซ้ำกูเลยเหรอ ไอชิบหาย เฮ้ยทำไมมันเดินไวจังวะ เปิดเครื่องติดเหรอ เปิดเครื่องติดเหรอ ไม่นะ เฮ้อ พวกแตก โอ้ถ้าไม่ติดที่ตอนแรกไปโดน ตีปิงนะ บอกเลยนานกว่านี้ นานกว่านี้แน่นอนนะครับ เนี่ยโอ้โหกลับมาเป็นแรงม่วงอีกแล้ว เอออะไรวะ ผีแรงสอง โอ้โหแรงสี่เจอแรงสองแทนที่จะให้แรงสี่เจอแรงสี่เนอะ ไม่เคยเจอผีแรงสี่เลยเจอแต่ผีแรงแบบ แบบนี้ มาดูเพื่อนเล่นกันดีกว่า เพื่อนเราโดนแขวนไปแล้วอีกหนึ่งคน เนี่ยดูดูเฟดดี้นะดูเฟดดี้นะ เพื่อนไม่มองหลังด้วยนะลากใส่กันด้วยโอ้โหติดติดติดก้อนหินเออ เอาไงเอาไง เอาไง เอโรตี้นี่ช่วยเพื่อนดีมากเลยนะมี Borrowed Time โอ้โห perk นี่คือครบมากเอโรตี้อะ perk meta โคตรๆอะ ที่เหลือก็ perk มือใหม่ เอาไงครับจังหวะนี้เอาไงโอ้โหวิ่งติดเรียบร้อย วิ่งติดเรียบร้อยเอาไงเออเจ็ดสิบสองไปเลยเจ็ดสิบสองไปก่อนโดนเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนึกว่าภาคเกม โอ้โหเอโรตี้ <laughs> ปั่นตรงนั้นเลยเหรอเพื่อน <laughs> เนี่ยก็ ฮิวตัวเองอยู่ ตายแล้วสองคนตอนนี้ผมน่าจะเป็นคนที่ แรงน้อยที่สุดเพราะว่าไม่ใช่แรงน้อยที่สุด ผมน่าจะเป็นคนที่เอ่อแต้มน้อยที่สุดเพราะว่าโดนฆาตกรไล่คนแรก แล้วก็ ตายคนแรกด้วยปั่นไฟก็ไม่ค่อยได้ปั่น เดินไปทางไหนผีก็อยู่แถวนั้นเยี่ยมเลย ไม้นั้นไม้ปลอมเพื่อน เพื่อนนั้นไม้ปลอมเพื่อน เพื่อน เพื่อนเธอจะวนไม้นี้จริงเหรอ เอ่อขอแจ้งถึงผู้พัฒนาเกมนะครับดูจังหวะเมื่อกี้ให้ดีนะครับเพื่อนกดปลายากแล้วทำไมมันไม่ออก ทำไมผียังตีโดนอยู่ฮะ บอก บอกกูหน่อย เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ซ่อนตู้ ซ่อนตู้จนอีกาขึ้นเลยไหมพี่ เรียบร้อย ผมว่าผีมา เพราะว่าผีเห็นแน่นอน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว ผมจะรอดูนะถ้าเกิดผีมันไม่มีเครื่องติดนะ มันเดินไวแปลกๆอ่ะ ซึ่ง ไม่รู้เดินไวได้ยังไงอ่ะ เดินไวมากเรียบร้อย โอเคเห็นอนาคตแล้วออกเลย เรียบร้อย แต้มผมเยอะกว่าแต้มเนียอีกเหรอถามจริง บ้าน่ะ เดี๋ยวรอดูตอนจบเกมครับเพราะว่าอยากเห็นว่า ผีมันมี perk อะไรบ้างเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี perk ที่แบบ เครื่องติดหรือเป็น perk ประจำตัวของเฟรดดี้เนอะมันดูเดินไวแปลกๆอะ ไวมากๆอะ อ่ามี perk เครื่องติดนี่ไงอันนี้ผมกะไว้สอง perk ที่ถูกนะ ถ้าเกิดไม่นับว่าล็อกเครื่องต้นเกมนะครับล็อกเครื่องต้นเกมอันเนี้ยรู้อยู่แล้วแต่ว่า ผมเพิ่งมาเห็นตอนที่แบบผมปั่นไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฆาตกรกระทืบเครื่องแล้ว เครื่องมันระเบิดแบบหายจนหมดเลยเนาะ ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเออมี perk ป๊อปหรือเปล่าพอมาออกมาเออมันป๊อปจริงๆว่ะ ส่วนที่มันเดินไวเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะ perk นี้นะครับ อันนี้ perk เครื่องติดขออธิบายก่อนเนาะอันนี้ก็คือมันจะได้ buff ทับซ้อน สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะที่ โอกาสหรือโบนัสในความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ คือจะทำทุกอย่างได้ไวมากยิ่งขึ้นนะแต่มันก็ไม่น่าใช่ตอนเดินนะเอาจริงๆ ใช่ มันแค่กระโดดไวขึ้น ทำลายไวขึ้นวางไวขึ้นหยิบไวขึ้นอะไรพวกนี้เนาะแต่มันไม่เกี่ยวกับเดินไวขึ้นนี่หว่า มันก็น่าจะวนได้สักรอบสองรอบแต่ผมวนแทบไม่ได้เลย สงสัยผมต้องไปฝึกมาใหม่นะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับและคลิปหน้าผมต้องขึ้นมาแรงแดงให้ได้เหมือนเดิมผมจะไม่ยอมอยู่แค่แรงม่วงเด็ดขาด มันคือความน่าอับอาย โอเค ไว้เจอคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย